วันนี้เราจะปั่นมาเมือง Gruyere นะคะ จากเมือง Gtsaad นะคะ ก็วันนี้เป็นวันที่ชิลอีกวันแล้วก็สนุกมากค่ะ ไปเที่ยวกัน วันนี้ก็ปั่นวันที่สี่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวออกเดินทางเติมน้ำอะไรให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้เราก็จะออกจากโรงแรมนะคะ ที่ Gtsaad ไป Gruyere นะคะ ก็ที่นั่นจะเป็นชื่อดังเรื่องชีสนะคะ แล้วเราก็จะไป chocolate factory กันด้วยค่ะ วันนี้ก็พร้อมเร็วหน่อยนะคะ ทุกคนพร้อม เราออกจากนี่นะคะ House Hotel
So the, the train and the road goes the same way
อืม
for two hundred meters. So I for sure make you aware there.
เราไหลลงมาจากโรงแรมนะคะ ซึ่งอยู่บนเขาทางสวยมากแบบมากเลยค่ะทุกคน ขอโทษที่เก็บภาพมาให้ไม่ได้นะคะ
ตอนนี้เราผ่าน Promenade นะคะ ตลาด ไม่ใช่ตลาด เป็น <laughs> เมืองเล็กๆนะคะ ปั่นผ่าน ออกมาแป๊บเดียวก็เป็นวิวธรรมชาติแล้วนะคะ วันนี้เราจะปั่นจาก Gtsaad นะคะ ไป Gruyere กันค่ะ อากาศดีมากๆ เมื่อคืนฝนตกนะคะ
เส้นทางวันนี้ตั้งแต่เริ่มออกตัวจากโรงแรมนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ จนออกมานิดนึงก็สวยอีกค่ะ สวยไปตลอดทางเลยค่ะ วันนี้รู้สึกว่าเขียวชอุ่มมากๆ เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยฝนตกด้วย แล้วทำให้วันนี้อากาศเย็นลงนะคะ ระหว่างทางเนี่ยก็เป็นวิวแบบนี้ค่ะ โล่งๆสบายๆ ปั่นกันไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้เรามุ่งหน้าไป Gruyere กันค่ะ
เตรียมขึ้นเนินแล้วครับ น้องแกะ ว้าว สวยโคตร
ตั้งแต่เริ่มเข้ามาทางเส้นนี้นะคะ ไม่รู้สึกว่ามันเหมือนแบบ มันหลุดมาอีกโลกนึงอะค่ะทุกคนมันสวยมากๆ ตอนนี้คือรู้สึกประทับใจเส้นนี้มากๆนะคะ ในวันนี้ก็คือเป็นอีกวันหนึ่งที่ชอบมากๆสำหรับเส้นทางนี้ ปั่นง่ายปั่นสบายไม่มีรถเลย แล้วก็วิวก็แบบนี้ค่ะ มากกว่าหลักล้านแล้วแหละ
เข้าป่านะคะ แล้ววันนี้คือใส่เสื้อขาวค่ะ อือหือชุดขาวนะคะ
ตอนนี้ก็จะมีกาเวลนิดหน่อยนะคะ หมดละ
เห็นในกล้องว่าสวยแล้วนะคะ ตอนที่ไปปั่นมองไป สามร้อยหกสิบ องศา สวยทุกองศาค่ะ ไม่ว่าจะทางไหนก็สวย
สวยมากเลยค่ะวันนี้ สวยทุกวัน อากาศดีมากวันนี้ดีจริงๆ <sighs> เหมือนได้สูดอากาศบริสุทธิ์เต็มปอดมาก มาที่นี่
โอ้โอ้ บอกเลยว่าช่วงไหลลงนะ ใครมาสนุกมากวิวสวยอากาศดีที่สุด
เห็นป้ายปะ เห็น
เอารูปเดียวเลยแนวตั้งครับอ่าไปไม่เห็นเขา Gruyere ยี่สิบสี่กิโลครับ
ตอนนี้ก็จอดพักแป๊บนึงนะคะ ก็เติมน้ำเติมอะไร ตอนนี้ประมาณ สิบเจ็ด โลค่ะ ก็เดี๋ยวปั่นกันต่อวันนี้อากาศดีจริงๆ Graham, is it good?
แต่ว่า
It's fine. Thank you.
ปั่นกันต่อค่ะ มีเข้าป่าบ้างนะคะ ปั่นมาได้ ยี่สิบสาม โลแล้วค่ะ อากาศเย็นๆอยู่ ตอนนี้เราก็มาที่ไฮเวย์นะคะ ก็ขึ้นมาถนนใหญ่แต่รถก็ไม่ค่อยมี ตรงนู้นค่ะ คือจุดหมายปลายทางของเรา ไปขึ้นเขากัน แล้วเราจะไปไต่แล้วนะคะ นิดเดียว ตรงนู้นค่ะ ที่เราจะขึ้นไป ตอนนี้เราได้ สามสิบแปด กิโลเมตรแล้วค่ะ ตรงนู้นก็คือ Cheese Factory นะคะ เรากลับมาไต่กันอีกนิดนะคะ
และแล้วเราก็ปั่นขึ้นมาจนถึงเมือง Gruyere นะคะ ซึ่งเป็นเมืองชนบทในรัฐฟรีบู วันนี้เราก็จะนอนกันบนนี้เลยค่ะ
ตอนนี้เราก็กำลังจะถึงแล้วนะคะ เราเข้ามาสู่เมือง Gruyere แล้วค่ะ เมืองนี้เขาก็จะเป็นมีฟีดฟีด <laughs> มี cheese factory นะคะ แล้วก็มี chocolate factory เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันค่ะ สมาชิกเราครบแล้วค่ะ
ไม่มีกล้องเซลฟี่มั้ย
ภายในตัวเมืองนะคะ รู้สึกว่ามีเสน่ห์มากๆค่ะ ไม่ว่าจะมองไปทางไหนเราก็จะเห็นสถาปัตยกรรมสุดคลาสสิกนะคะ ของยุคกลางอยู่ทุกซอกทุกมุม มีพิพิธภัณฑ์ ร้านค้า ร้านอาหาร และร้านขนมขายอย่างคึกคัก แต่ไม่แออัดจนเกินไป สามารถเดินช็อปถ่ายรูปได้เพลินๆเลย
ตอนนี้มาถึงโรงแรมแล้วค่ะ เดี๋ยวเช็คอินกันนะคะ ตอนนี้เรามาทานอาหารกันนะคะ จริงๆที่นี่เป็น Cheese Factory นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราทานอาหาร ชีสค่ะ ชีสอันใหญ่ๆ อาหารกลางวันที่ Cheese Factory ที่ Gruyere นะคะ ก็จะชีส ชีสมากๆ ค่ะ ช็อกโกแลต Factory ก็จะซื้อช็อกโกแลตจากที่นี่กลับไปเลยนะคะ เยอะมาก เป็น shop ขายช็อกโกแลตแล้วนะคะ ที่นี่จะเป็นโรงงานนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดใน Switzerland ด้วยนะคะ ก็มีครบทุกอย่างเลยค่ะ ฝากเพื่อนพี่น้อง ฝากทุกคน อร่อย ตอนนี้เราขึ้นมาที่ castle นะคะ Castle Gruyere ค่ะ อ๋อ อันนี้ขึ้นมาเป็นวิวนี้นะคะ สวยงาม นี่ก็เป็นปราสาท
ถึงมื้อเย็นแล้วค่ะ เรามาทานอาหารฝรั่งเศสกันนะคะ ลืมบอกไปว่าทาง Gruyere เนี่ยเขาติดกับฝรั่งเศสเขาจึงใช้ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาที่ใช้กันค่ะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของอาหารฝรั่งเศสนะคะ และอันนี้ก็คือหอยทากนั่นเอง
ไอ้นั่นไปไหนแล้ววาย
Schön scharf. วาย
วายไปไหนแล้ว
อยู่นี่ฮะ เอาไว้ครับ
ผมเบื่อเบียร์แล้ว พรุ่งนี้ค่อยกินเบียร์พรุ่งนี้หากิน
ได้ครับ
ต้องสั่งมาเผื่อเป็นจะแบ่ง Tomorrow after we finish the
หลังทานอาหารเย็นนะคะ เรามาเดินเล่นกันต่อค่ะ เพราะตรงนี้นะคะเขามีวิวสวยๆค่ะ ซึ่งในเวลาที่มิ้นถ่ายนี่คือเวลาสี่ทุ่มแล้วนะคะทุกคน แต่วันนี้เป็นวันที่มืดช้ามากๆ สี่ทุ่มแล้วก็ยังเดินเล่นได้แบบว่าเหมือนกลางวันเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสถาปัตยกรรมเมืองเก่านะคะ ซึ่งมาทั้งทีก็ขอเดินเล่นก่อนเข้าไปนอนสักหน่อยค่ะ โรงแรมเราก็อยู่ตรงนี้เลยนะคะ อันนี้คือโรงแรมของเราที่เราจะนอนคืนนี้ค่ะ แล้วเรานอนกันเพื่อเตรียมตัวที่จะปั่นวันที่พรุ่งนี้ต่อไปนะคะ